ธนาธร บอกศิริกัญญา ที่ผมรู้จักเธอจะเป็นรัฐมนตรีคลังที่ดี นายธนาธร จึงรุ่งเรืองกิจ ประธานคณะก้าวหน้า เขียน ศิริกัญญา ที่ผมรู้จักเธอจะเป็นรัฐมนตรีคลังที่ดี สมัยตั้งพรรคอนาคตใหม่ หนึ่งในเรื่องปวดหัวของผมคือการเสาะหาผู้ที่เหมาะสมกับตำแหน่งผู้อำนวยการนโยบายของพรรค สัมภาษณ์ไปหลายคนจนเพื่อนในแวดวงวิชาการคนหนึ่งแนะนำคุณไหมให้ผมรู้จัก การทำงานในช่วงแรกระหว่างผมกับคุณไหม ไม่ราบรื่นเท่าใดนัก เราทะเลาะถกเถียงกันทุกเรื่อง ตั้งแต่ระดับปรัชญา จนถึงวิธีขั้นตอนการนำนโยบายไปปฏิบัติจริง กว่าเราจะปรับตัวเข้าหากันได้ ใช้เวลาหลายเดือน หลังจากนั้นเราทำงานด้วยกันอย่างสนุก แต่ก็ยังทะเลาะถกเถียง แทบเป็นแทบตายกันประจำ ผมประทับใจในความรอบรู้ของเธอเสมอ โดยเฉพาะความรู้ที่เกี่ยวข้องกับนโยบายรัฐ และการใช้งบประมาณ ทุกครั้งที่มีการประชุมเกี่ยวกับนโยบายที่ต้องใช้งบประมาณ ผู้เข้าร่วมประชุมจะหันหน้าไปทางที่เธอนั่ง เพื่อขอความเห็นเสมอ ผมมั่นใจว่านัด 2.500 คนของสภาผู้แทนราษฎรชุด 2562 ศิริกัญญามีความเข้าใจในการจัดทำงบประมาณ ทั้งระดับภาพรวม และระดับรายละเอียดมากที่สุดคนหนึ่ง พรรคการเมืองคือการประสานความต้องการที่หลากหลาย และทุกความต้องการใช้งบประมาณ เธอเป็นผู้แตะเบรก เตือนสติเพื่อนเสมอถึงการรักษาสมดุลระหว่างการใช้เงินในนโยบายต่างๆกับการรักษาเสถียรภาพการคลังในระยะยาว เธอทำหน้าที่ประสานงานระหว่างกลุ่มความต้องการต่างๆได้อย่างดี นโยบายพรรคจึงสะท้อนตัวตนของพรรคไว้ได้ โดยไม่ต้องผลักใครออกไป เธอคือเสียงของเหตุผล เมื่อมีเพื่อนในพรรคตัดสินใจด้วยการใช้การเมืองนำความเหมาะสมด้านนโยบาย และการคลัง เธอจะปรามการกระทำแบบนี้อย่างหนักแน่นเสมอ นอกจากนี้ 4 ปีที่ผ่านมา ผมเห็นเธอเติบโต ทั้งด้านความรู้ และความมีวุฒิภาวะ การนั่งในกรรมาธิการงบประมาณติดต่อกัน 4 ปี ทำให้เธอเห็นทุกมิติของทุกกระทรวง ผมได้มีโอกาสนั่งกับเธอ 2 ปี และกล่าวได้ว่า เธอเป็นกรรมาธิการที่เข้าประชุมมากที่สุดคนหนึ่ง และลงรายละเอียดในทุกกระทรวงจนได้รับคำชมจากข้าราชการมากมาย ในฐานะผู้อำนวยการนโยบายของพรรค เธออ่านกฎหมายทุกฉบับก่อนที่จะเข้าพิจารณาในสภา เธอเป็นคนอธิบายรายละเอียดให้คนอื่นในพรรคเข้าใจถึงสาระของกฎหมายแต่ละฉบับเสมอ จุดยืนทางเศรษฐกิจและทางการเมืองที่แตกต่างหลากหลายในสังคม เป็นเรื่องธรรมชาติ คุณไหมอาจจะมีจุดยืนไม่ตรงกับบางท่าน ทำให้มีการออกมาวิจารณ์เธอ นั่นเป็นเรื่องที่ดีสำหรับสังคมประชาธิปไตย ที่ถกเถียง วิจารณ์ แลกเปลี่ยนกันได้ แต่ไม่ได้หมายความว่าเธอขาดความรู้ จากประสบการณ์ของผมในการทำงานการเมืองมา 5 ปี ผมกล้ายืนยันว่าเธอรู้จริงแน่นอน เมื่อพรรคก้าวไกลมีโอกาสเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาล สังคมตั้งคำถามกับเธออย่างมากว่าจะหารายได้เข้ารัฐอย่างไร รายได้เข้ารัฐมาจากภาษี ภาษีมาจากกิจกรรมทางเศรษฐกิจ กิจกรรมทางเศรษฐกิจกระทำขึ้นโดยมนุษย์ จะสร้างเศรษฐกิจที่เติบโตแข็งแรง ต้องทำให้คนมั่นคงในชีวิต เมื่อคนมีความมั่นคงจึงจะสามารถวางแผนชีวิต เรียนรู้ทักษะใหม่ๆกล้าเสี่ยง กล้าลงทุน กล้าไล่ตามความฝัน กล้าไขว่คว้าโอกาส และกล้าล้มเหลว ศิริกัญญาเข้าใจดีถึงเรื่องนี้ เธอนำเสนอกับผม และเพื่อนในพรรคอย่างสม่ำเสมอถึงการสร้างบรรยากาศ และสภาพแวดล้อมของประเทศ ที่เอื้อให้ผู้คนทั้งเล็กและใหญ่กล้าตัดสินใจลงทุนมากกว่าการที่รัฐไปเป็นผู้เล่นทางเศรษฐกิจเสียเอง การสร้างการเติบโตทางเศรษฐกิจอย่างเข้มแข็ง คือการบ่มเพาะคน ปลดปล่อยศักยภาพมนุษย์ จัดสรรทรัพยากรอย่างเป็นธรรม ลดการผูกขาดทางเศรษฐกิจ ธำรงไว้ซึ่งความเป็นธรรมในการแข่งขัน ลงทุนในเทคโนโลยี สร้างบรรยากาศ และสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมต่อการลงทุนมากกว่านโยบายใดนโยบายหนึ่งเป็นการเฉพาะ หวยใบเสร็จ ข้างหน้าคือส่งเสริมให้คนซื้อของจากผู้ประกอบการขนาดกลาง และเล็ก ข้างหลังคือการดึงผู้ประกอบการเข้าสู่ระบบภาษี และเข้าถึงมาตรการช่วยเหลือต่างๆจากรัฐ ระบบรถเมล์ไฟฟ้าดีทุกจังหวัด ข้างหน้าคือการสร้างระบบขนส่งมวลที่ดีให้ประชาชน ข้างหลังคือการสร้างงาน สร้างอุตสาหกรรมรถเมล์ไฟฟ้าที่คนไทยเป็นเจ้าของเทคโนโลยีเอง ลดค่าไฟทันที 70 สตางค์ ข้างหน้าคือการช่วยเหลือดูแลประชาชน ข้างหลังคือการเปลี่ยนวิธีจัดสรรการใช้ก๊าซธรรมชาติให้เป็นธรรม และการลดการผูกขาดในระบบเศรษฐกิจ การสร้างสวัสดิการ ข้างหน้าคือการแก้ไขปัญหาความยากจน และความเหลื่อมล้ำ ข้างหลังคือการจัดทำงบประมาณใหม่ ลดงบประมาณที่ไม่จำเป็น และนำมาใช้เพื่อปลดปล่อยศักยภาพของผู้คน ผลิตสมาร์ทมิเตอร์น้ำและไฟในประเทศ ข้างหน้าคือการใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่เข้ามาจัดการเมือง ข้างหลังคือการสร้างอุตสาหกรรมแห่งอนาคตในประเทศไทยตั้งแต่วันนี้ วันหน้าเราจะได้มีงานทำ มีเทคโนโลยีของตัวเอง ไม่ต้องนำเข้าจากต่างประเทศ กล่าวโดยย่อคือ ระยะสั้น เราต้องการนโยบายรายประเด็นเพื่อแก้ปัญหา ระยะยาว เพื่อพาเศรษฐกิจไทยไปข้างหน้า เราต้องปฏิรูปรัฐมากกว่านโยบายรายตัว นโยบายของพรรคก้าวไกลในภาพรวม จึงทรงพลังมากกว่านโยบายรายประเด็นต่างๆมาบวกกัน นี่คือนโยบายของพรรคก้าวไกล ที่ผสมกลมกลืนกันอย่างลงตัวระหว่างระยะสั้น และระยะยาว ระหว่างความทะเยอทะยานในเป้าหมาย กับการตระหนักถึงความเป็นจริง นโยบายที่สมบูรณ์กว่าสมัยอนาคตใหม่ และมันเกิดจากความรู้ เจตจำนงแน่วแน่ และความเป็นผู้นำของศิริกัญญา ตันสกุล
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
บรรพบุรุษของไทยแต่โบราณ ปกบ้านปกเมืองคุ้มเยา เสียเลือดเสียเนื้อมิใช่เบา หน้าที่เรารักษาสืบไป
ลูกหลานเหลนโหลนภายหน้า จะต้องมีพระสุธาอาศัย
อนาคตจะต้องมีประเทศไทย มิยอมให้ผู้ใดมาทำลาย
ถึงถูกฆ่าล้างโคตรก็ไม่หวั่น จะสู้กันไม่หลบหนีหาย
สู้ตรงนี้สู้ที่นี่สู้จนตาย ถึงเป็นคนสุดท้ายก็ลองดู
บ้านเมืองเราเราต้องรักษา อย่าทำลายเชิญมาเราสู้ เกียรติศักดิ์ของเราเราเชิดชู เราสู้ไม่ถอยจนก้าวเดียว บรรพบุรุษของไทยแต่โบราณ ปกบ้านป้องเมืองคุ้มเยา
เสียเลือดเสียเนื้อไม่ใช่เบา หน้าที่เรารักษาสืบไป
ลูกหลานเหลนโลนภายหน้า จะต้องมีพระสุธาอาศัย
อนาคตจะต้องมีประเทศไทย มิยอมให้ผู้ใดมาทำลาย
ถึงขู่ฆ่าล้างโคตรก็ไม่หวั่น จะสู้กันไม่หลบหนีหายสู้ตรงนี้สู้ที่นี่สู้จนตายถึงเป็นคนสุดท้ายก็ลองดู
บ้านเมืองเราเราต้องรักษา อย่าทำลายเชิญมาเราสู้ เกียรติศักดิ์ของเราเราเชิดชู เราสู้ไม่ถอยจนก้าวเดียว